เปิด 7 คู่รักดาราวิวาห์ล่มไม่เป็นท่ามาเลิกกันก่อน ที่จุดหมายปลายทาง รักของคนสองคนถ้าจบแบบเทพนิยายคือแฮปปี้เอนดิ้งแต่ชีวิตจริง บางครั้งชะตาชีวิตก็เล่นตลกรักกันอยู่หยกๆตัดจบความสัมพันธ์กันซะดื้อๆทั้งที่เคยคบกันหวานมาก จนแฟนคลับไม่ต้องลุ้นกันให้เหนื่อย ก็รู้ว่าแต่งแน่แถมแพลนแล้วว่าจะวิวาห์กัน ซึ่งในวงการบันเทิงบ้านเรานั้นก็มีเหตุให้แฟนคลับต้องเงิบแทบหงายหลังกับข่าวคราวการยกเลิกการแต่งงานงานล่มกันมาซ้ำแล้วซ้ำอีก มีคู่ไหนบ้างมาดูกันเลย 1 แหวนแหวนปวริศาแดนเหตระกูลอยู่ในแวดวงไฮโซด้วยกันทั้งคู่สำหรับสาวแหวนแหวนปวริศากับแดนเหตระกูล ซึ่งตอนที่ทั้งคู่เปิดตัวว่าคบกันณตอนนั้นเรียกว่าโจษจันกันทั้งวงการ เพราะทั้งคู่คบกันได้แค่ 8 เดือนและทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันบนเรือสำราญสุดหรูในรายการวูดดี้เกิดมาคุยจนเป็นที่ฮือฮากันทั้งประเทศ แต่ที่ช็อกหนักกว่าผ่านมาไม่ถึงครึ่งปีแหวนแหวนแดนประกาศวิวาห์ล่มทั้งๆที่เพิ่งไปหวานกันที่ฝรั่งเศสพอกลับมาปุ๊บก็สะบั้นสัมพันธ์กันปั๊บ สาเหตุเพราะปัญหาการหึงหวงและความเอาแต่ใจของทั้งสองฝ่าย 2 ชมพู่ทันสิตาโนตปราดเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่พอมีความรักแล้วก็ทุ่มเทแบบเต็มร้อยสำหรับสาวชมพู่ก่อนบ่ายซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกแฟนหนุ่มนอกวงการโน้ตปราดคุกเข่าขอแต่งกลางงานวันเกิดของเธอเอง แต่อยู่ๆเหมือนโดนฟ้าผ่ากลางใจเพราะผ่านมาเพียงแค่ 3 เดือนเศษ ฝ่ายชายกลับมาขอเลิกแถมยังเป็นวันวาเลนไทน์ซะนี่ โดยสาเหตุการเลิกราชมพู่ยอมรับทั้งน้ำตาว่า เพราะใช้เวลาศึกษาดูใจกันน้อยเกินไป 3 อ้วนรีเทิร์น หมอยง เพิ่มศักดิ์เตรียมงานแต่งไปกว่า 80 แล้ว แต่ก็ยังไม่วายต้องพับโครงการซะได้สำหรับอ้วนรีเทิร์นกับหมอยงเพิ่มศักดิ์ โดยทั้งคู่ใช้เวลาดูใจกันร่วม 3 ปีถึงจะประกาศข่าวดีว่าตระเตรียมแต่งงานแล้ว ฝ่ายชายทุ่มสินสอดกว่า 40 ล้านที่ดินอีก 100 กว่าไร่แต่ต้องมาพังครืนก่อนถึงวันวิวาห์ประมาณ 1 เดือน โดยสาเหตุสำคัญเพราะผู้ใหญ่ฝ่ายชายไม่ปลื้มที่จะให้มีการจัดงานแต่งชายรักชายขึ้น 4 หมออ้อยจุฑารัตน์ มิกกี้ณัฐพงษ์คู่นี้เรียกว่าจบกันแบบไม่เผาผีเลยทีเดียวสำหรับความสัมพันธ์ของหมออ้อยจุฑารัตน์กับมิกกี้ณัฐพงษ์ตำนานงานวิวาห์ของคู่นี้เรียกว่าสะเทือนวงการไม่น้อยเพราะเพิ่งคบกันได้ 5 เดือนมิกกี้ก็คุกเข่าขอหมออ้อยแต่งงาน แต่ก็ดันเจอพิษน้ำท่วมเข้าไปงานแต่งเลยเลื่อนไปเป็นปีจากนั้นก็มาเจอปัญหามือที่ 3 จนกระทั่ง งานวิวาห์ล่มไม่เป็นท่า 5 ทาทา อมิตา เปรมบุษราคัมจัดงานมั่นใหญ่โตสินสอดกว่า100 ล้าน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของสาวทาทาอมิตา และหนุ่มเปรมบุษราคัมดีขึ้น โดยหลังจากเข้าพิธีมั่นกันไปเพียงแค่ปีเศษสาวทาทาก็ออกมาประกาศถอนมั่นกับหนุ่มเปรมแล้ว แต่ทั้งคู่ยังคงสถานะความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน 6 พีท ภัสรัชยา เต๋อฉันทวิชช์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ